นายกรัฐมนตรีนิมนต์พระ10รูปนะครับทำบุญตึกไทยคู่ฟ้าเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งและเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ นายชัยวัชรงค์ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านเปิดเผยว่าวันนี้นะครับเวลา 7:30 น.ที่ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับเป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งมีการนิมนต์พระสงฆ์นะครับ10รูปด้วยกันทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยมีนางพวงเพชรชุนละเอียดครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายพรหมินทร์เลิศสุริเดชนะครับ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายกิติรัตน์ครับณระนองประธานที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนะครับรวมไปถึงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองและก็รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองอีกหนึ่งท่านนะครับก็เข้าร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมากแล้วครับ
โดยพระสงฆ์ทั้ง10รูปในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ประกอบด้วยสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามสมเด็จพระมหาธีวราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยารามพระพรหมกวีวัดกัลยาณมิตรพระพรหมวชิระมุนีวัดสุทัศน์เทพวนารามพระพรหมวชิรากรวัดราชผาติการามพระธรรมโพมงคลวัดสะเกตพระธรรมวชิราภรณ์วัดเทวราชกุญชรพระธรรมวชิราปาโมกวัดเทพศิรินทราวาสและพระเทพวชิระเมธีวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามครับ